สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้พี่โดมจะมารีวิวตัวเจ้า Mazda 2 เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1.5 นะครับ ชื่อรุ่นของมันก็จะเป็นตัว High Connect Plus L นะครับ ขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 105 แรงม้าเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ จะเป็นเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะประหยัดน้ำมันสูงถึง 26 กิโลลิตรเลยทีเดียวนะครับ เจ้า Mazda 2 ตัวนี้จะเป็นสีแดง เขาเรียกว่าตัว Soul Red Crystal เนาะเป็นสีพิเศษ ถ้าซื้อป้ายแดงนี่ต้องเสียค่าสีเพิ่มประมาณ 12,000 บาทเนาะราคาป้ายแดงตัวนี้จะอยู่ที่ 750,000 กว่าบาทนะครับ แล้วตัวนี้จะมาในตัวปี 2018 เดี๋ยวเรามาดูสเปคใกล้ๆกัน มาดูใกล้ๆกันครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมด้วยไฟหรี่แบบ LED เห็นไหมครับ เป็นคริสตัลสะท้อนแสงสวยงามนะครับ มาพร้อมด้วยไฟโปรเจคเตอร์ขนาดเล็ก ไฟตัดหมอกนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ตัดด้วยคิ้วโครเมียม นะครับ นี่ก็เป็นคิ้วโครเมียมด้านหน้านะครับ สวยเข้ารูปติด ตัดด้วย Kevlar ตรงกลางสวยงามเนาะ ตัวสเกิร์ตเองก็ เป็นจมูกรับลม เพื่อระบายความร้อนไปข้างในนะครับ ตัวมาค่ายคันนี้สีสันสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ไปแล้วรอบๆนะครับ พอมาเป็นไฟด้านขวานะครับ ก็จะมีลาย Kevlar ซึ่งเป็นกรอบ body อยู่ภายใน กรอบไฟนะครับ ตัว กันชนนี้น่าจะยังไม่เคยถูกถอดถูกรื้อมาเลยนะครับ เส้นสายริ้วรอยนี่ครับ สวยงาม นะครับ โครง body เป็น standard โรงงานนะครับ แนวไล่มาเรื่อยๆนะครับ มาเป็นล้อหน้าขวา อันนี้เป็นขอบ 16 นะครับ ขอบ 16 เป็นยางดันลอปที่มาจากโรงงานเลยอันนี้เป็นยางปี 18 นะครับ ขนาด 185 60 นะครับ R16 นะครับ มาดูครับตรงนี้จะเป็น เรื่องของ กระจกมองข้างนะครับ เราจะมีไฟ ที่หูกระจกเรียบร้อยนะครับ เอามาดูอันนี้ยังมีโค้ดอยู่ ยังติดอยู่ที่กระจกเลย โค้ดจากป้ายแดงนะครับ ตัวนี้จะติด เขาเรียกว่า กันศาสตร์ข้างมาให้เรียบร้อยนะครับชุดแต่งของมันที่มานอกเหนือจากโรงงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นมือเปิดสีดำนะครับ มาไล่มานะครับ เม็ดสีลองดูรายละเอียดของเม็ดสีนะครับ ก็ ฝั่งนี้ยังไม่มีเก็บสีมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูเดี๋ยวซูมมาดูเรื่อยๆครับดูตาม body รอบคันก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่มีริ้วรอยให้เห็นเลยเนาะยังไม่มีนะครับ ไฟท้ายเรียบร้อยนะครับ อันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยนะครับ4จุดนะครับพร้อมด้วยกล้องมองหลัง นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ เขาเรียก multi-reflect นะครับก็ให้ความสว่างไม่มากขึ้นนะครับ จะดูโฉบเฉี่ยวเป็นสไตล์ของซามูไรทางญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ นะตัวนี้นะครับไล่มาอันนี้ให้ดูซูมดู คร่าวๆภายนอกนะครับเจาะลึกเข้าไปในส่วนของกระจกครับ กระจกตัวนี้ก็จะเห็นเรื่องของมอก.นะครับมีเป็นปีกระจกปี18นะครับบานหน้าหลังซ้ายนะครับ แล้วก็ บานหน้าด้านซ้ายนะครับ เป็นปี18แสดงว่ายังไม่มีการถอดเปลี่ยน มาสักบานหนึ่งเลยนะครับ ก็ไล่มานะครับคิ้วขอบยาง นะครับ อันนี้แล้วเราก็จะมาไล่ดูหูกระจกทางด้าน ซ้ายกันบ้างนะครับก็อันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับยังไม่มีติดถอดเพราะฉะนั้น โครงสร้างสีสันภายนอกนะครับถือว่า สวยสะดุดตาสมกับเป็น โซเลสคริสตัลสีแดงของ Mazda คันนี้นะเดี๋ยวเราลองมาดู body มันบ้างนะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลย นะครับโอเคตัวนี้จะเป็นกุญแจ จริงๆแล้วมันจะเหมือนไฟแช็กนะ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะมีระบบอัจฉริยะนะครับผม เอากุญแจใส่กระเป๋าไว้ นะครับ อันเนี้ยออกมามันก็จะล็อกเองอัตโนมัติถ้าเราจะเปิดเราไม่ต้องกดที่กุญแจเลยนะครับ กดที่ปุ่ม keyless ตัวนี้นะครับเราก็กดปุ๊บ ก็เข้าไปข้างในได้แล้ว นะครับ เดี๋ยว เรามาดู body เสา A กันก่อนนะครับเสา A ด้านขวานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าน็อต นี่ครับ น็อตไม่มีการถอดขยับนะครับ น็อตไม่มีการถอดขยับนะครับไล่ลงมานะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ โอเคพอมาเป็นเสา B นะครับ วิธีการดูรถมือสองไปในตัวเลยนะครับเสา B นะครับไม่มีการบิดเบี้ยวของตัวโครงสร้างบอดี้ สีสันน็อตไม่มีถลอกไม่มีรอยไขนะครับ ยางยังสภาพกิบกิบอยู่เลยนะครับ หัวน็อต ตัวล่างนะครับมีสีแต้มมาจากโรงงานนะครับเห็นหัวน็อตตัวนี้ไหมครับนะครับ ก็ยังไม่มีรอยไขนะครับแผ่นเพจนะครับ ไม่มีสีพ่นแลบออกมาให้เห็น ถ้ามีสีพ่นแลบแปลว่าชิ้นนี้มีทำสีมานะครับ เรามาดูเรื่องของบานประตูบานนี้แล้วนะครับ ก็ นะครับมาดูตะเข็บประตู หลังนะครับตะเข็บเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไล่ลงมาถึงชายล่าง อันนี้ไม่มีการตกแต่ง หรือหยอดกาวหยอดยาในการซ่อมแก้ไขนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านท้ายบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Sky Active นะครับเดี๋ยวนะครับโอเค พอเปิดมานะครับด้านท้ายจะเห็นมาดูตะเข็บความเดิมของมันก่อนเนาะ นะครับ เหล็กพับ S-Arc พวกนี้นะครับเดิมมาจากโรงงานนะครับ ไล่ลงไปนะครับ จนถึงน็อตยึดกันชนท้ายนะครับไม่มีรอยไขนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถึงมีไขกันชนท้ายถือว่าไม่ได้มีผลกับโครงสร้างใดๆทั้งสิ้นเนาะลองไล่มาแต่รถคันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ อันนี้มีเหล็กพับมีซีลยางอยู่ครบนะครับ ฝาท้ายหลัง คันนี้ผมประเมินว่า ฝาท้ายน่าจะมีการเก็บสีมาบ้าง นะครับแต่ไม่ได้ถอดออกเพราะว่าตัวยึดต่างๆยังไม่ได้ถูกงัดถูกอะไรเลยนะครับ โอเคนะครับตัวนี้เรามาดูโครงสร้างภายใน ด้านหลังกันนะครับมันจะมีแผ่น ที่เรียกว่า แผ่นวางของมาสด้าที่มาจากโรงงานเนาะพอเปิดเข้ามาข้างในนะครับเอามาดูใกล้ๆนะครับ พอเปิดเห็นจะเห็นรอยซีลที่มาจากโรงงานเนาะนะครับซ้ายขวาอันนี้อย่าตกใจอันนี้ มันเป็นโรงงานซึ่งมี แทบทุกคันมีทุกคันถ้ามาจากโรงงานนะครับ และมีแทบทุกยี่ห้อที่เป็นอย่างนี้นะครับ ยางอะไหล่ยังกิ๊บอยู่เลยนะครับ ยางอะไหล่ตัวนี้ มันเป็นยางอะไหล่จริงๆนะครับ ถ้าเปลี่ยนแล้วใช้ความเร็วไม่ควรจะเกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะมันเป็นยางอะไหล่ขนาดเล็กนะครับแม่แรงมีครบนะครับ ส่วนเรื่องการ ปรับเบาะหลัง จุดอ่อนของคันนี้มันจะต้องมาปรับด้านหลัง จะพับเห็นไหมครับดึงปุ๊บ แล้วก็จะพับตัวนี้ได้ นะครับอันนี้ข้างนี้อันนี้ก็ข้างนี้ ปุ๊บ พับได้นะครับ เบาะหลังเขาเรียกว่าปรับแบบ60-40นะครับ โอเคนะครับอันนี้บานฝาท้ายไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาดูบานประตูฝั่งซ้ายด้านหลังนะครับว่า เดิมไหมนะครับเรามาไล่ดูทีละบานเลยนะครับ นินซีนตะเข็บนะครับ วิธีการไล่ดูอันนี้คือความเดิมของมันนะโอเคไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะครับ โอเคแล้วเรามาดู น็อตยึด บานประตู กันว่า คันนี้มีการถอดไขไหม นี้ ไม่มีการถอดไขใดๆทั้งสิ้นเลยเนาะ สวยงามสวยงามมากครับคันนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วมาดูบาน หน้า เสา A ฝั่งซ้ายนะครับ ก็อันนี้น็อตยึดแก้มซ้ายนะครับไม่มีรอยไขก็แปลว่าแก้มเนี้ยไม่เคยถูกถอดทำสีเนาะ นะครับ โอเคนะครับก็ ถ้าเสา A เม็ดอาร์คนะครับ แล้วก็ทีนี้เรา มาดูต่อไป เรามาดูห้องเครื่องกันเนาะ พอเปิดฝา ก็ดึงนิดนึงนะครับสเปคที่เปิดจะอยู่ตรงกลางโลโก้พอดีนะครับ โยกไปทางขวามือของเรานะครับปึ๊บ ก็จะเห็นโอ้โหเครื่องยนต์แน่นดี คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ ดีเซลขนาด105แรงม้านะครับ แล้วก็ ให้อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ26กิโลเมตรต่อลิตรเนาะ นะครับเรามาดู body ดูความ เดิมของมันนะครับ อันนี้เป็นแผ่นมอก.นะครับยังอยู่ครบนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นโลโก้ของ Mazda ที่มาจากโรงงานเห็นไหมครับ เราไล่ลงมาครับ ถึงตะเข็บซีลยางนะครับ แล้วก็มาดูหัวน็อต ด้านขวากันก่อนนะครับน็อตไม่ขยับนะครับดูให้ถึงตรงนี้ด้วยนะครับ น็อตยึดตัวนี้นะครับไม่มีขยับนะครับ แล้วไล่มาถึง น็อตยึดแก้มนะครับนี่ครับไม่มีขยับเลยนะครับ โอเคไฟหน้านี่ก็ยังเป็นไฟแท้จากโรงงานอยู่นะครับ ยังไม่มีเปลี่ยนนะครับต่อไปเราไปดูฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายของรถนะครับ ไล่ลงมาอันนี้เป็นไฟเดิมจากโรงงานเห็นไหมครับตะเข็บซีลยังไม่มีรั่วมีซึมนะครับน็อต ไม่มีขยับนะครับนี่ครับไม่มีขยับ นี่ครับไม่มีขยับนะครับ แล้วก็มาดูน็อตยึดฝากระโปรงฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรอยไขนะครับเห็นสีไหมครับ ยังเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับโอเคนะครับ นี่เป็นน็อตยึดหัวโช้คถ้าน็อตฝากระโปรงไม่ขยับเราไม่ต้องไปดูน็อต ยึดตัวอื่นแล้วครับเพราะว่า ประเมินได้ว่ารถคันนี้ไม่ผ่านการชนหนัก หรือมีการสะกิดมาเลยดีกว่าเนาะอย่าเรียกว่าชนเลยนะครับเพราะไม่มีสะกิดมาเลยนะครับ อันนี้เป็นสภาพแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ มันเดิมมากเลยมันแบตเตอรี่นี่ น่าจะมีการเปลี่ยนมาครั้งหนึ่งแล้วโอเคนะครับ เครื่องยนต์ถือว่าแน่นมากนะครับ ในตัว คันนี้เนาะนะครับอันนี้แผ่นความร้อนจะอยู่ครบและแผ่นความกันความร้อนจะมีเฉพาะในเครื่องยนต์ดีเซลเท่านั้นถ้าเครื่องยนต์เบนซินจะไม่มีเนาะ โอเค นะครับ ทีนี้เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับ โอเค นะครับก็ทีนี้เราเปิดมาปุ๊บก็จะเห็นเป็นเบาะนะครับลองดูนะครับเบาะไม่มีขาดเลยนะครับค่อยๆไล่ดูนะครับ เบาะตัวนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เป็น ลายสปอร์ตตรงกลางนะครับเจาะรูเพื่อระบายอากาศระบายความร้อนของเหงื่อใครต่างๆเนาะ สภาพถือว่ากิ๊บกิ๊บเลยคันนี้เนาะ ถ้าจะให้ดูตรง scuff plate ดู scuff plate นะครับไม่มีรอยถลอกไม่มีเขาเรียกอะไรนะครับ รอยขูดขีดจากรองเท้าที่เวลาขึ้นนะครับแสดงว่ารถ เจ้าของเดิมค่อนข้างรักษานะครับ ทีนี้เราเข้ามาภายในห้องโดยสารนะครับ ก็เบาะค่อนข้างกระชับตัวดี นะครับรุ่นสำหรับรุ่นนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็นระบบEngine Start โดยปุ่ม Start นะครับ Push Start นะครับ ก่อน Start เราเหยียบเบรกไฟเขียวจะขึ้นกดหนึ่งที ก็ Start ติด นะครับ เห็นเหมือนสเคาเตอร์เลยนะครับใครเคยดูหนังเรื่องเซนเซย่าก็น่าจะ ไม่เห็นนะครับจากในจอเนาะโอเค นะครับ ตัวช่องแอร์ก็จะเป็นแบบกลมเนาะ นะครับ ฟังเสียงเครื่องแล้วค่อนข้างเงียบมากนะครับ ช่องแอร์แบบกลมแล้วก็ตัวปรับแอร์มีทั้งระบบ ออโต้นะครับหรือระบบ manual ก็จะมีหลายระดับมีอยู่ประมาณ7ระดับ1 2 3 4 5 6 7 ระดับนะครับ เราปรับไปที่ออโต้นะครับอุณหภูมิ เย็นสุด 18 องศานะครับ แล้วปรับ ร้อนได้ด้วยนะครับ ถึง 32 องศาเวลา หน้าหนาวเนาะน่าจะเป็นใช้เวลาหน้าหนาว พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีบวกเพิ่มลดเสียงตัวนี้ได้อีกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับขึ้น จูนวิทยุนะครับ พวงมาลัย วงแหวนน่าจะอยู่ 14 นิ้ว ค่อนข้าง แนวสปอร์ตหน่อยดีกว่า ผมมองว่าสปอร์ตหน่อย กระชับมือ มีระบบแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เป็นระบบเบรก ABS นะครับ เรามาดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 79,000 นะครับเนาะโอเค หน้าปัดถือว่า สวยงามตัวนี้น่าจะปรับเปลี่ยนสีได้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป test drive กันต่อเลยนะครับ โอเค ครับก่อนนั้นเราก็ต้องคาดเข็มขัดนิดนึงนะครับ เอาเคลื่อนอ๋อรถเยอะ โอเค ที่ปัดไฟเลี้ยวค่อนข้างนิ่ม มากนะครับ โอเคอัตราการเร่งนะครับ ก็ถือว่า ให้แรงบิดได้ดี ก็เสียงเข้าห้องโดยสารก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ค่อนเงียบค่อนข้างถือว่าค่อนข้างเงียบเลยในรถตัวนี้ แต่ชอบตรงนี้มากเลยเนี่ยสเคาเตอร์นะครับวัดพลัง เลขไมล์ เพราะว่า หน้าเรือนไมล์มันมีแค่วัดรอบเครื่องเท่านั้น ส่วน ไมล์จะเป็นดิจิตอลเป็นตัวเลขเนาะ ครับ ช่วงล่างไม่มีเสียงเลยนะ ไม่มีเสียงให้มากวนใจ ก็แก๊กก็แก๊กไม่มีนะครับ สำหรับใครที่ได้คันนี้ไปก็ถือว่าคุ้มค่ากับการใช้งาน แล้วก็ราคาที่ประหยัดในรถ 3 ปี นะครับ โอเค ก็หน้าปัดเขาเรียกว่า ตัว cruise control เดี๋ยวลองใช้งานดูนะครับ โอเค นะครับมันต้อง กดค้างปึ๊บ รีเซ็ตบวก ครับ รถค่อนข้างเยอะนิดนึง ก็ปล่อยมือก็ รถไม่มีกินซ้ายกินขวาเนาะคันนี้นะครับ วิ่งได้ยาวๆนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ผม ขับด้วยความเร็วประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ครับเดี๋ยวลองจ้ำสะพาน นิดๆเนาะ จะมีเสียงไหม เงียบกริบเงียบกริบครับ โอเคนะครับลูดหลุมลูดอะไรก็ไม่มีเสียงสะท้านเข้ามาในห้องโดยสารนะ แต่แอร์ค่อนข้างลมแรงหน่อย ตัวนี้จะเป็นระบบ เขาเรียกว่าพอเลี้ยวแล้วนะครับมันจะช่วยลดอาการโค้งของตัวรถด้วยนะครับมีระบบ เขาเรียกว่า Active Sensor เนาะ นะครับ เอาโค้งแรงๆแล้วจะทำให้การยึดเกาะถนนได้ดีกว่า ในรุ่นก่อนนะเนาะ คนที่ เขาเรียกอะไรนะครับต้องการความ มี สมรรถนะ ที่ปลอดภัยสูง กับช่วงล่างที่มีความหนึบ ในสไตล์ของ Mazda อยู่แล้วเนาะ ครับ โจนเนินไม่กระโดดนะถ้าเป็น บางรุ่นนี่ หัว แทบจะกระแทกด้านบนแล้ว นะครับเดี๋ยวลองจ้ำอีกสักเนินนี้ ครับ โอเคไม่มีเสียงเนาะ ผมเลี้ยวแป๊ด ครับ เงียบ ใช้ได้นะครับตัวนี้ สนนราคาอยู่แค่ 489,000 บาท ก็ หาก ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดการใช้เอกสารในการออกรถ ต่างๆได้นะครับ แต่ ติดเข่าไปนิดนึงรุ่นนี้ ครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงแตรหน่อยนะ เสียงจะออกแนวแตรลมปูนๆนะมันไม่แป้นๆนะ ครับ สติกเกอร์ QC ตัวรถยนต์อะไรก็ยังอยู่ครบเนาะ ม่านบังแดดมี ที่ดูกระจกด้วยนะครับ ข้างนี้มีไหม ข้างนี้ก็มีเหมือนกันเนาะโอเค นะครับ อันนี้ผมให้ทริคเล็กๆนะครับ เรื่องของไข่ปลาที่อยู่กระจกตัวนี้ครับ ที่เขามีไว้ให้เพื่อให้เราติดพวก เขาเรียกอะไรพวกบัตร Easy Pass บัตรทางด่วนต่างๆนะครับเสียบตัวนี้ไปเลยถ้าเปรียบเทียบกับรถในเกรดเดียวกันพวก Altis นะครับ Civic ผมว่าช่วงล่างคันนี้ นุ่มนวลแล้วก็หนึบกว่า นะครับ เดี๋ยวลองกด อีกสักรอบเนาะว่ามันให้ ความเร็วได้ อัตราเร่งได้เป็นยังไงบ้างเนาะ นะครับ อ๋อก็จะเปลี่ยนปื๊ด ก็ เดี๋ยวระดับ ครับ การเปลี่ยนเกียร์แบบแมนนวลก็แค่โยกกลับมานะครับ เชนปื๊ด นะครับ เชนเกียร์ไปข้างหน้า ปื๊ดก็ดึงขึ้นมานะครับเพิ่มเกียร์เขาเรียกเป็นเกียร์ Tiptronic กันนะ มีติดอยู่ในหลายรุ่นเหมือนกัน ครับ โอเค นี่ความเร็วประมาณ120นะครับ ยังนิ่ง นะครับ ถือว่า ให้อัตราเร่งที่ดีแล้วก็การยึดเกาะถนนก็ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ จบคลิปนี้ผมฝากราคาคันนี้ไว้นะครับ เจ้า Mazda 2 เครื่องดีเซลนะครับ ปี 2018 นะครับ ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทครับ สนใจให้ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เว็บไซต์ mariomotor.net ครับผม ขอบคุณมากครับ